สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมไม่ได้มาเล่นกงมาเล่นเกมหรอกครับ ผมจะมาบอกลาเกม Mirror Edge นะฮะ เวลาเข้าเกมแล้วแม่งหลุดนะฮะ ใครที่ติดตาม Mirror Edge ต้องขออภัยจริงๆด้วยนะฮะ วันนี้ผมเครียดจริงเลยนะ เกม Mirror Edge กูไม่ได้เล่นเลยเนี่ย นะเข้าไม่ได้เลยครับ ยกเกม <laughs> ไม่ได้เล่นเลยครับ เข้าแม่งก็หลุดสัตว์ วันนี้ผมจะมาตอบแทน Mirror Edge ด้วยโปรแกรมนี้ นี่ นี่ครับ โปรแกรมนี้ครับ ต้องตอบลา Mirror Edge อย่างนี้ครับ จะวาด Mirror Edge ครับ นี่ Mirror Edge ของเราครับ จบแล้วครับ บาย <laughs> บาย บาย บาย